เที่ยวกระบี่สุดฟินเช็คอินไม่มีทะเล ที่ไหนสวยแปลกแตกต่าง ควรเที่ยวตอนไหนเที่ยวยังไงให้คุ้มค่า เที่ยวตะลอนตะลุยทุนตะมุตะมิมีคำตอบ ถ้าไปเที่ยวกระบี่ ใครๆก็คงนึกถึงแต่ทะเลสวยๆ แต่วันนี้เราจะไปตะลุยกระบี่แบบไม่มีทะเล ไปดูกันว่า จุดฟินๆที่ควรเช็คอินมีที่ไหนบ้าง คุณอาจจะร้องว้าวว่า เมืองไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอ จุดเช็คอินแรกคือ ท่าปอมคลองสองน้ำ ธารน้ำใสที่สวยเหมือนฝัน น้ำสะอาดใสสีเขียวอมฟ้า เกิดจากตาน้ำธรรมชาติ ไหลเซาะรากไม้ เป็นภาพธรรมชาติที่สวยอึ้งไม่มีที่ใดเหมือน น้ำในลำธารเกิดจากตาน้ำผุดบนเขาช่องพระแก้ว ไหลลงทะเล เมื่อน้ำทะเลขึ้น ก็กลายเป็นคลองสองน้ำ ท่ามกลางป่าพรุเขียวขจี การไปเที่ยวท่าปอมคลองสองน้ำ ควรไปช่วงน้ำลงจะสวยมาก เพราะถ้าน้ำขึ้น น้ำก็อาจจะขุ่นได้ จุดเช็คอินที่สอง คลองสระแก้ว ไม่ไกลจากท่าปอมคลองสองน้ำ มีลำคลองใสเย็นชุ่มฉ่ำกลางผืนป่า จนได้ชื่อว่าเป็นอเมซอนเมืองไทย มีความสวยงามระดับเอเชีย มีสระน้ำล้อมรอบถึงเจ็ดสระ โดยเฉพาะสระต้นน้ำที่มีความลึกถึง สองร้อย กว่าเมตร นับว่า Amazing มาก ตลอดระยะทาง หนึ่งพันสามร้อย เมตรของการพายเรือ ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เป็นการคายักที่ไม่เหนื่อยมาก เพราะน้ำไหลไม่แรง และยังเป็นการพายที่อยู่ภายใต้ร่มไม้ซึ่งแสงแดดแทบส่องไม่ถึงเป็นส่วนมาก ในบริเวณที่แสงแดดส่องถึง จะเต็มไปด้วยสาหร่ายและพืชน้ำมากมาย ที่สวยราวกับตู้ปลา จุดเช็คอินสามอารมณ์ฟินที่คลองหรูด คลองหรูด หรือคลองน้ำใส อีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ฟินสุดๆ ที่นี่มีเรือคายักให้เช่าพายหลายราย ช่วงแรกบรรยากาศเหมือนในหนังเล็กคลาสสิก แต่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีไอ้เข้โผล่มาแน่นอน จากนั้นก็จะเข้าสู่เส้นทาง ซึ่งเป็นคลองในป่าที่ร่มรื่นเขียวครึ้ม มีจุดเล่นน้ำที่คนมักจะมาสิ้นสุดที่จุดนี้ แต่ถ้าเราพายต่อผ่านช่วงคลองที่แคบมาก ก็จะเข้าสู่ไฮไลท์ของคลองน้ำใส นั่นก็คือ ตาน้ำที่เป็นแหล่งกำเนิดน้ำในคลอง
คลองน้ำใสหรือคลองหรูดนะครับ เป็นตาน้ำขนาดใหญ่ซึ่งมีน้ำไหลออกมาอยู่ตลอดเวลา และเป็นน้ำที่ เย็นสบายมากเลยนะครับ
ตรงจุดนี้สวยมหัศจรรย์ น้ำสีเขียวคราม สวยราวกับภาพวาด ดูสงบงาม แฝงไว้ด้วยความลึกลับ น้ำใสสะอาดไหลออกมาตลอดเวลา มีปลาน้อยแหวกว่าย สวยคุ้มค่ากับการฝ่าเรือพายเข้ามา ขอแนะนำเลยครับ สำหรับคนที่มาเที่ยวคลองน้ำใส ที่ต้องมาถึงจุดนี้ให้ได้ สระมรกต จุดเช็คอินที่พลาดไม่ได้ สระมรกต เกิดจากน้ำพุร้อนป่าที่ราบต่ำ เป็นธารน้ำอุ่นที่มีอุณหภูมิ สามสิบถึงห้าสิบ องศากลางป่าใหญ่ ประกอบด้วยสระแก้ว สระมรกต และสระน้ำผุด น้ำในสระมรกต ใสสะอาดเหมือนกระจก สีของน้ำจะเปลี่ยนไปตามสภาพแสง นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้ในสระมรกต บริเวณนี้มีนกและสัตว์ป่าหลายชนิด ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงธันวาคม กรมป่าไม้จะปิดเส้นทางไปสระน้ำผุด เพื่อมิให้รบกวนสัตว์ป่า นอกจากจุดเช็คอินธรรมชาติสวยๆมากมายแล้ว ในตัวเมืองกระบี่ยังมีจุดเช็คอินน่าสนใจ นั่นก็คือ สีแยกไฟแดง ที่มีดีไซน์ไม่เหมือนใคร แยกแรกคือแยกช้างชูกระบี่ เพราะเมื่อก่อนกระบี่เป็นเมืองที่มีช้างมากที่สุดในประเทศไทย แยกถัดมาคือแยกมนุษย์โบราณ เนื่องจากมีการขุดค้นพบโครงกระดูกมนุษย์อายุมากกว่า สี่หมื่น ปี แยกที่สามคือแยกเสือเขี้ยวดาบ จากการค้นพบซากเสือดึกดำบรรพ์อายุกว่า สี่สิบ ล้านปี และแยกสุดท้ายคือแยกนกออกหรือนกอินทรีทะเลท้องขาว ที่อาศัยอยู่ในเขาขนาบน้ำ ซึ่งนกออกนี้ถือเป็นสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของกระบี่ท้ายสุด จุดเช็คอินในเมืองที่ต้องมาอีกแห่งก็คือลานปูดำ ที่แนะนำให้มาตอนพระอาทิตย์ตกจะถ่ายรูปได้สวยมาก สุดท้ายขอจบด้วยเรื่องกิน กินแบบคนกระบี่ที่ร้านหนำ ขอแนะนำว่าร้านนี้ใช้วัตถุดิบพื้นบ้าน รสชาติพื้นถิ่นฟินกันแบบนัวๆ มีหลายสาขาให้เลือกในราคามิตรภาพ และทั้งหมดนี้คือกระบี่ที่ไม่มีทะเล ที่รับรองว่าพาใครไปก็ฟิน ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะนะนะ